วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ทรอส Black Coat โค้ดเท่เสน่ห์เกินเรื่อง เฮฮาหน้าสตูตอนใครคือตัวปัญหา
มาจากสระบุรี ก็ตรงออสนี่มันมาไวเลยนะมางานเนี่ยเวลามาถ่ายรายการนี่คนแรกคือออสนะ
ก็เขาอยู่อุทัยตอนแรกอยู่เพชรบูรณ์อะไร
ไม่รู้อะเวลาลุงลงมาถึงปั๊บเจอก่อนเลยคนแรกคือออส
ออสใช่ไหม
แล้วก็มาเจอเองมาเจอไอ้เจี๊ยบ อันเนี้ยคือตลกที่แบบรู้ว่าเขานัดเวลาไหนอะไร
ไม่เขานัดเรา8 โมงเราต้องมา8 โมงอยู่แล้วนะลง
ก็
ใช่ไง
เนี่ยอยู่วงการนานแต่สังเกตดูนะไอ้พวกตลกรุ่นใหม่เนี่ยป่านนี้ยังไม่เจอหน้ามันไม่เห็นหน้าออกจากบ้านหรือยังก่อนเถอะ
ไอ้แจ็คนี่ตัวสายตัวแรกเลยนะไอ้นิกกี้นี่ก็พอๆกันนั่นแหละจริงๆแล้วไอ้อาร์มเนี่ยผมเป็นคนฝากมันเองนะฝากเข้ามาทำรายการบอกว่าบ้านอยู่ใกล้กันอย่างนั้นไปทำงานมึงก็ขับรถมารับพ่อกันแล้วกันมันก็มารับอยู่ 2-3 ครั้งแล้วหลังจากนั้นก็หาย
ไอ้อาร์มนี่กูเมตตามันนะเมตตามันนะเอาไปเล่นหนังเล่นอะไรฮะ
ใช่ไหม
สงสารไง
แล้วเล่นดีไหม
โอ้โหเชี่ยเล่นไม่ดีเรื่องแข็งปัก
ถือว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วย
บางทีแบบจะเข้าฉากเนี่ยลุงเล่นอะไรดีลุงเล่นอะไรดี
ขอมุก
กูก็ให้ไปให้ไปให้ไปจนแบบว่าตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยเชี่ยวชาญแล้วมาใส่แล้วไงอย่างไอ้ไทยเนี่ยสมัยก่อนเป็นตลกเด็กดูน่ารัก หลังๆพอไอ้แจ็คพาไปเที่ยวซ่องเที่ยวอะไรปั๊บโอ้โหเปลี่ยนเลยสมัยก่อนเนี่ยให้พ่อ 4,000 เก็บไว้ใช้เองอะไรเอง1,000ตอนเนี้ย5,000เนี่ยเที่ยวกะลี 4,500 กักไว้เอง200ให้พ่อ3
อ๋อนี่ให้พ่อหมดเลยมาตัง
ให้จ้ะ
นี่ดูมันน่าจะทำ
อันนี้มันไม่รู้จะเอาตังค์ไปใช้อะไรไง
เอ้ามันก็ต้องซื้อของ
ซื้อน้ำซื้อนม
แค่นั้นเอง
ออสไม่เที่ยวใช่ไหม
ไม่เที่ยวไหนมาบ้านเลย
โอ้สุดยอดแล้ว
เหรอ
เที่ยวผู้หญิงอะไรเที่ยวยัง
มาเที่ยวยังจ้ะ
มีเท่าไหร่
200 200
ที่ไหนแถวไหนวะที่ไหนวะอยู่ไกล
ร้อยเองพี่
โอ้โหเฮีย2,000นี่เอาตายเลยกูอ่ะ โอ้โห200อ่ะ กูต้องหิ้วน้ำไปล้างเองหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เนี่ยป่านนี้ยังต้องเนี่ยฉากแรกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายแล้วยังไม่มากันเลยเนี่ยไอ้พวกนี้นะถ้ากูบอกนะบอกเบื้องบนไปบอกให้เอาออกทีละคนเนี้ยโดนออก
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มึงไม่เพิ่งมาร
ถไม่ติดเลยดิ
รถไม่ติดก็น่าจะมาเร็ว
ไม่มาถึงรถผมมาตามไม่ติด ซ้อมไว้เดี๋ยวเรื่องอะไรฉาก
อันนี้ดีพี่
มึงมาสายนะพักหลังเนี่ย
ถามน้องอ่ะพ่อเนี่ย
ไปไหนกันมาไปไหนกันมาทำไมถึงมาสายเมื่อคืนดึกเหรอ
ผมไม่มาสายสักวันเนี่ยลุงลงจะได้มาก่อนไหมอ่ะ
อุ้ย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 
โอ้
เถียงแบบนี้พี่ลง
อ่ะมันก็มีเหตุผลนะ
ไปอย่างนั้นแล้วเว้ย
มาไวแล้วก็บ่น
ไอ้ไทย
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จเลิกก็เดี๋ยวกูนัดเด็กให้นะไอ้คนนี้ 6,000 เลยเดี๋ยวมึงโอนก่อนด้วยเพราะช่วงนี้มึงรวยออกไอ้รถตู้ป้ายแดง
ไม่เอาผมไม่ใช่ทางนั้น
ไม่ใช่ทางนั้นอะไรมึงก็ทางนี้ ตอนนี้มึงก็ทางนี้แล้วทางเดียวกับมันเนี่ย เห็นกูรู้
ไม่เคยเที่ยวไปเป็นเพื่อนได้
ไออาร์มึงก็อีกคนหนึ่งนะ
ที่ผมไปเล่นหนังมาเป็นไงมั่งตัดต่ออะไรดีไหม
อีกนี่เล่นใช้ได้เลย ไอไลน์ไอเลยดีไอลงได้หลอกดีใช้ได้เลย
นี่
ได้ชมนะ
กูจะเกลียดลูกกูอยู่แล้ว
เอางี้นะเอาแบบแฟร์ๆนะกูเข้าใจเว้ยว่ากูมาเลท
กำลังดูท่าที กำลังดูท่าทีเอายังไงดีอ่ะว่าไป
มึงเข้าใจป่ะคือคนน่ะทั้งหมดรอดูพวกกูยอดวิวอ่ะคือกูจะมากี่โมงก็ได้อยู่โอเค
นี่ภาษาอังกฤษด้วย
อังกฤษด้วย
เด็กอินเตอร์
ต่างชาติ
อันนี้ใช่ไหมจบอยู่โอเคใช่ไหม
อยู่โอเค
นี่ซ้อมไว้แนวก้าวร้าว แต่จริงรักพี่ลง
ก็รักแหละเคารพแหละ
ไอ้พวกมึงอะโอเคกูโอเคกูไม่ได้อะไรแล้วบางทีแบบว่ากูก็ว่านี่ว่าเพื่อผู้ใหญ่สอนว่าเพื่อผู้ใหญ่แบบว่าอบรมอยากให้ไอ้พวกเองได้ดีไอ้กงไอ้กัสเนี่ยแต่ก่อนฝึกมุกฝึกอะไรที่แบบมุกตับมุกอะไรนี่ต้องไอ้นี่
โอ้โห
หลังๆนี่ไม่มีแล้วเล่นซ้ำเล่นอะไรแล้ว
ทำไมเป็นแบบดาราขี้แก่แบบว่าบ่นอะไรอย่างงี้วะฮะ
ไม่ได้บ่นก็อยากให้พวกเองได้ดีการก่อนลูกๆหลานๆทั้งนั้นมันมีใครที่ไหนเล่า
เขาบ่นมานะแจ็ค
อ่ะกองถ่ายนัดกี่โมงอ่ะมากี่โมงอ่ะ
9 โมง
9 โมง มาไวเพื่อผมมา10 โมงก็ได้เพราะผมไม่กินข้าวไม่แต่งหน้าผมไม่ผิดนะ
ไม่กินข้าว
แต่พวกคุณมอง
เห็นซัดที2 กล่องเลย
กูจะบอกให้มึงมากองถ่ายเขานัด9 โมงอ่ะเขานัด9 โมงมึง
ควรมา10 โมงครับดาราจริงๆควรมา10 โมง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกองอื่นไม่รู้นะแต่ถ้ากองเนี้ยถ้านัด9 โมงเนี่ยฝ่าจะได้ถ่ายใน 11 โมงครึ่งอ้าวมึงก็จะไม่สังเกตเหรอพอมึงขับรถมาถึงเนี่ยใครที่นั่งอยู่ตรงไอ้กระดาไอ้ตรงไอ้ทางขึ้นอ่ะ
เป๋า
ไอ้เป๋านั่งก่อนแล้วชวนคุยแล้วก็ฟังเรื่องมันอีกครึ่งชั่วโมง แต่งตัวเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วต้องมานั่งฟังเรื่องมันต่ออีกครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงหายไปเพราะไอ้เป๋าไอ้ตัวนี้แสบ
เดี๋ยวก่อนไปพูดถึงพี่เป๋ามันจะผิดประเด็นไปนะใครเป็นคนพาพวกมึงเที่ยวเอาจริง
กูอยากจะรู้
กูว่าไอ้แจ็คไม่ใช่หรอกไอ้แจ็คนี่ก็คือสายนอน
ไอ้นิกกี้เป็นคนเริ่มก่อนเลยพาไปลงอ่างครับ
ใช่
ไอ้นิกกี้บอกว่าไปสิรออะไร
แน่ โอ้ มีเรียนเสียงด้วย
ไอ้นิกกี้นี่นะถ้ากูพูดเนี่ยยาวใช่ไหมออส
ใช่ลง
ไปญี่ปุ่นนะมันก็จัดคนเดียวมันชวนผมผมไม่ไป
เอาทำไมอ่ะ
โอ้โหพี่ก็มันก็มุ่งอย่างเดียวอ่ะให้ผมทำไงผมบอกไม่เอาเพื่อนไม่เอาร้องนอก
นี่ไงสาเหตุที่แฟนเก่ามันเลิกไปก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะอย่างนี้พอเลิกไปโอ้โหเที่ยวคอนเสิร์ตไปญี่ปุ่นทำตัวเละเทะเละมากไอ้นิกกี้มันชวนมึงไหม
ชวนเขาชอบชวนไปบ้านแล้วเขาบอกน้อง นักแสดงผู้หญิงที่น้องชอบอ่ะชวนมาบ้านพี่เลยมากินเหล้าแต่ว่าบอกเขาว่าเอาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยนะ เขาเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
แล้วมันก็ ขับรถไปหาน้ำเพชรนะ
เอาเรื่องพี่นิกกี้ก่อนสิ
เรื่องนิกกี้ก่อน
พี่นิกกี้ก่อน
ไม่แรกมึงไม่ค่อยเป็นหรอกหลังๆเนี่ยมึงเริ่มจะเดินสายดีแล้วมึงจะเหมือนไอ้นิกกี้แหละมึงจะเลวเหมือนกันใช่ไหมออส
ใจลงใจลง
ไอ้เจี๊ยบถามไอ้เจี๊ยบถาม ไอ้เจี๊ยบถามใช่ไหมออสใช่ลง คือเมมใช่ลงไว้ เฮ้ยไอ้นิกกี้มันใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ก่อนซื้อกาแฟมานะแล้วก็ต้องมีอะไรไส้กรอกมีขนมปังอะไรเช้าๆอ่ะซื้อมาฝากพี่นุ้ยนะวิจานนี่กินเลยกินเลยหลังๆไม่ค่อยพกอะไรมาแล้ว
เอาแล้ว
กินคนเดียวแล้วใช่ไหมออส
ใช่นุ้ย
นี่สตาร์บัคอ่ะเมื่อเช้าอ่ะให้ออสจ่ายตังค์นะใช่ไหมออส
ใช่
โอ้โห ออสจ่ายตังค์นะ
ออสจ่ายตังค์เหรอเนี่ยครับเจี๊ยบไอ้นิกกี้ให้ออสจ่ายตังค์คนแล้วแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนใช่ไหม
ใช่
โอ้จริงเลย
เฮียตลกเล่นง่ายมากใช่อย่างเดียวเลย
แต่งหน้าเนาะแต่งหน้า
ง่วงนอนนอนน้อยมากเลย
วิไปบ้านนิกกี้มาให้ฟังก่อน
ไม่ไปนะเมื่อคืนอ่ะ
ไปไหนอ่ะไปไหนกันนะไม่ชวนกูบ้าง
กินเหล้าพี่สองคน
พ่วง มากับพร้อมกับฟังโกเลยเหรอ
มาพร้อมกันเพราะบ้านผมอยู่หน้าสตูดิโอไงพี่ แล้วก็น้องเขามาถ่ายพอดีไงผมก็เลยบอกว่าถ้าแถวบ้านผมไม่ต้องตื่นไว ตื่นช้าได้นุ้ยดิครับ
เฮ้ยเพื่อนมาช้าขับเฟอร์รารี่มาครับเพื่อน
บ้านอยู่ใกล้นิดเดียวแต่ขับเฟอร์รารี่พี่
อ๋อไอ้เฟอร์รารี่เครื่องไอ้เฟอร์รารี่ที่ใส่เครื่องมิล่านะ เฮ้ยมึงไปตี ตีร้านเดียวกับติ๊กกิ่งสีวะ
เขาอำ
ขับแต่โคม
เขาอำ
เยี่ยมดีครับพี่นุ้ยดีครับ
ครับ
พี่โน่งดีครับ
เออ
อุ้ยแต่เมื่อกี้ผมจอดรถได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวนะพูดอะไรกันหรือเปล่าได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวนะ
อะไรไม่มีอะไรบ้า
พี่นุ้ย
เดี๋ยวได้ทำงานกัน
พี่นุ้ยผมมาเคารพพี่ที่สุดนะ เอาความจริงพี่นินทาผมอะ
โอ้พี่จะเป็นนินทาทำไมพี่รักเองจะตายโศกเศร้าอะไรมาอกหักอะไรมาพี่ก็โทรไปให้กำลังใจตลอด
อ่ะเพราะตอนผมอกหักอะมีพี่โทรคนเดียว คนอื่นไม่มีเลย ออส นุ้ยนินทานิกกี้เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แจ็คเพื่อน ติดอัมป่ะหลังอะ
ไม่มี
อัมกูป่ะ
ไม่มีปลอดภัยเพื่อน
ได้เล่าเรื่องที่ผมไปญี่ปุ่นให้ทุกคนฟังไหมเอาความจริงเลย
ผมจะอำเพื่ออะไรคุณเป็นเพื่อนผม
ฮะ
ผมไม่อำอยู่แล้วสาบาน
ออส แจ็คนินทานิกกี้เปล่า
ไม่ใช่
พี่เจี๊ยบ นินทาผมป่ะ
อุ้ยกูจะนินทามึงทำไมล่ะบ้าไง
ออสเจี๊ยบนินทานิกกี้เปล่า
ชาชาชา
เฮ้ย ออส
เฮ้ย
คนละเรื่องออส
คนละมุกไอ้นั่นมันมุกชาไหมชา
ไม่
ไม่
นินทา
นินทาหรือเปล่าออส
ไม่
คนละอย่างกันออสแยกแยะหน่อย
ไอ้กันน่ะนินทานิกกี้เปล่านินทานิกกี้เปล่า
ไม่
ผมจะอะไรเป็นนินทา
ไอ้ไทยอะนินทาป่ะ
ไม่
ไปอามมึงก็แปลกไปหลังๆอะ
ไม่เริ่ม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 
ตั้งแต่กูอำมึงอะมึงไม่คุยกับกูเลย
ใช่ก็มันเรื่องอาร์มมันอาร์มก็คืออาร์มแต่ไม่ใช่อาร์มหนุดีทีอาร์มทีที
แล้วกูมาพร้อมฟางโกะเมื่อกี้มึงค้อนกูป่ะ
ไม่ได้ค้อนตะปู
ไม่ใช่ตะปูกับค้อน
นะผมก็รักพี่ผมก็เล่นกับพี่
รักกันเสมอด้วยออสอาร์มนินทานิกกี้เปล่า
ไม่
ก็นั่งคุยกันปกติ
อ่ะนี่ดูจับพี่รุธนั่งไขว่ห้างคนเดียวนะนั่งไขว่ห้างคนเดียวนะ
ก็ไขว่ห้างมันเกี่ยวอะไรกันนิกกี้
ก็มันต่างจากคนอื่นไงมันแปลกไงพี่ลง
มึงมันน้องกูกูจะไปอะไรกับมือ
พี่ลง
รักเหมือนน้องรักเหมือนนุ่งรักเหมือนน้องทุกคนนั่นแหละ
แต่ตอนแรกเนี่ยผมได้ยินเสียงพี่ดังกว่าใครเลยแต่ผมเข้ามาพี่เงียบเลยอะ
ก็ปลามไม่แจ็คมันเสียงกูดังปลามคำว่าปลามคือห้าม ไม่ให้มันพูดเรื่องมึง
ฉากนี้ดีมาก
ออสลงนินทานิกกี้เปล่า
ใช่
ใช่อะไรออส
ทำไม
คุณนินทาตอนไหนนินทาตอนไหนอ่ะพูดมาสินินทาตอนไหน
ก็พูดนะ
อ่ะเขาพูดในนินทาตอนไหน
ก็พูด
อ่ะพูดเลยนินทาอะไรนินทาอะไร
นินทาอะไรลง
อ๋อเกินไปไหมเกินไปไหม
ไม่ได้ลง
ห้ามดิตัดห้ามใส่เสื้อเหมือนกันไม่ได้ทะเลาะ
ไปกันลง
ไอ้เหี้ยกี้ไง
เขาโดนเขาคุณนินทาตอนไหน
ลงพูดถึงนิกกี้ใช่ไหม
ใช่
พูดว่าอะไร
ไปฉาย
มาสาย
บอกนิกกี้
กูไม่ได้พูด
แล้วนอกจากมาสายพูดว่าอะไรอีกออส
กะหรี่
โอ้ยไปกะลีกะลีแล้วได้บอกไหมนิกกี้ไปตีกะลีที่ไหน
ญี่ปุ่น
ไอออสจะรู้ไอออสจะรู้คนอย่างออสจะรู้ได้ไงว่าไปตีกะลีที่ญี่ปุ่นออสกูพูดตอนไหน
ไม่ได้พูดหนู
กูพูดตอนไหนกูพูดตอนไหน
ไม่ได้พูดหนู
ได้พูดไหมไอ้นิกกี้ไปตีอีกที่นึงอ่ะได้พูดไหมในกรุงเทพอ่ะ
ไม่พูดแจ็ค
อ้าวไอ้เหี้ยเกมพลิกเอาแล้วเกมพลิกแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับคุณแล้วนะไก่แจ็คแล้วไป
อะไร
อะไรแจ็ค
อ้าว
ไม่กูบอกว่าไอ้นิกกี้มันไปเที่ยวในกรุงเทพ
เที่ยวไหน
เที่ยวในกรุงเทพไง
อ๋อไปกรุงเทพไป
เอางี้ดีกว่าออสยังรักพวกเราอยู่ใช่ไหม
อืมรักเรา
เบอร์หนึ่งใคร
ลงไง
อ้าวเบอร์หนึ่งอะไรเบอร์หนึ่งอะไร
ลงไง ลง
ก็ลุงรงเป็นที่หนึ่งในใจออสเสมอไงล่ะคะทำอะไรไว้ออสก็สารภาพให้หมดอะ และในสัปดาห์นี้บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มต้องขอลาไปก่อนแล้ววันเสาร์หน้ามาหาแบบยั่วๆไปกับน้องแพรจ๋า
ตายแล้ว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 